สวัสดีคร
สวัสัดีค่
บสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ะสวัสดีค่
สวัสดี
วันนี้ได้เริ่มบวงสรวงกันแล้วครับผม
ะ
ได้เริ่มบวงสรวงกันแล้วครับรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็จริงๆเราเราทำงานกันมาแบบสักพักหนึ่งแล้วค่ะ แต่ว่าเพิ่งจะเพิ่งจะสะดวกบวงสรวงเนาะ ก็ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้เลิกได้เลิกได้เลิกฉายก็เลยแบบว่ามาบวงสรวงวันนี้ค่ะ
สำหรับกระแสที่ผ่านมาก็คือกระแส fever มากๆเลยทีเดียว ยอดวงยอดวิวต่างๆ คือมันส่งผลตอบรับกับให้พวกเราในฐานะทีมงานเป็นกำลังใจขนาดไหนฮะ
เอาจริง ๆ ตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังขนาดไหนคะ แต่ว่าพอยอดวิวที่ได้มาแบบน้องๆทุกคนแบบ ใจฟูมากๆเลย แล้วก็แบบทีมรู้สึกว่ามีกำลังคุณแม่ก็แบบว่าคอยเชียร์ตลอดเวลาด้วย
ซีนต่างๆที่แบบปล่อยออกมาก็คืออันนี้คือเป็นน้ำจิ้มหรือว่า ยังไงฮะ spoil พอ spoil ได้ไหมครับผม
โอ้ถ้าถ้าเรียกว่าน้ำจิ้มไหมก็เป็นน้ำจิ้มเลยแหละครับ
เออ
แต่ว่าน้ำจิ้มมันจะมีหลายรสชาติ
เออ
อาจจะที่เห็นไปอาจจะเป็นแค่รสชาติเดียว แต่ว่าถ้าได้ดูครบทั้ง สิบสอง อี พี รับรองว่าได้ครบรสแน่นอนครับ
เอออันนี้คือคู่คู่ของเรา
ใช่
เอ่ออีกคู่หนึ่งล่ะอีกคู่หนึ่งล่ะของเรายังไงบ้างว่าของเราก็แบบแซ่บอยู่เหมือนกัน
ไม่ไม่เท่าเขา จะเป็น feel แบบน่ารักน่ารักกันมากกว่าครับ แต่ก็มี
อ่า
แซ่บๆบ้าง
เอ้ย
แอบเห็นว่าแบบล่าสุดไปเพิ่งจะไปงานที่ฮ่องกงกันมาอ่า
ค่ะ
มันมีเซอร์ไพรส์อะไรยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้ไหมครับผม
ก็อุบไว้ก่อนได้ไหมคะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้จะเปิดเผยเร็วๆนี้
อ่า มีนักแสดงครับไหนยังอยากจะฝากบอกอะไรซีรีส์เรื่องนี้กันก่อน เออ
ก็จริงๆ อยากจะฝากขอบคุณแล้วกันครับ ขอบคุณทุกๆคนที่ support เราตั้งแต่ตอนช่วงปล่อยตัว pilot ครับที่แบบว่าถึงตอนนี้ หก ล้านวิวไปแล้ว แล้วก็รวมถึงตัว trailer ที่ปล่อยไปด้วยครับ เร็วๆนี้ก็คือขึ้นหลักแสนวิวไปแล้ว ใช่ครับ ขอบคุณมากๆจริงๆ มันเป็นกำลังใจหนึ่งที่ทำให้พวกเราเนี่ยมีแรงในการที่จะทำงานอย่างหนักต่อไป แล้วก็ใน part ถัดไปก็ยังไงก็ติดตามนะครับ ตอนที่เราปล่อยซีรีส์ครับผมขอบคุณมากๆเลยครับ
พี่ยุ่นล่ะครับ กับการมาร่วมงานกับบ้านเอ็มโฟครับรู้เป็นไงบ้าง
ก็อบอุ่นมากครับ แล้วก็ทุกคนเป็นกันเองสุดๆเลย ไม่เหมือนทำงานแต่เหมือนแบบว่า <laughs> ไม่มันเหมือนแบบครอบครัวเราทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยครับสนุกสนุกอะไรเงี้ยฮะไม่ได้กดดันอะไรเลย
อ่า
แล้วก็ ออกมาดีกว่าที่คิดไว้อีก สนุกมากๆเลยครับ แค่ pilot นะ
เหมือนกับของเราก็แบบแปลกใหม่สุดเหมือนกันนะสำหรับ character เราอ่ะ
character ก็ไม่ต่างจากเดิมมาก แต่ก็ เป็นบทที่
ต่าง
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 ต่างอยู่นะก็ต่างอยู่แต่ก็เป็นท้าทายเพราะว่าไม่ได้เล่นซีรีส์มาก็นานแล้ว
อืม
ก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่ได้มา ถ่ายครั้งหนึ่ง
ทีมผู้จัดครับผมมีอะไรจะฝากกับพี่ๆสื่อมวลชนหรืออยากจะบอกอะไรกันไหมสักหน่อยไหมครับ
คุณแม่ฝาก ให้คุณแม่ให้คุณแม่พูดว่าให้คุณแม่ฝากหน่อยค่ะ
คุณแม่ฝากลูกๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ฝากช่องทางติดตามครับฝากช่องทางติดตามครับ
โอเคแล้วก็ฝากฝาก Mflowentertainment เอาไว้กับพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ ช่องทางการติดตามก็คือมี Facebook Twitter เอ่อเป็น X เนอะแล้วก็ YouTube TikTok ทุกช่องทางเลยค่ะ เป็น Mflowentertainment ค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ